มาชุมนุมห้อมล้อมประสิทธิประสาทพรให้กับข้าพระเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีนายโสพลคล้ายแก้ว นางสาวมาลัยปลูกนิกร ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเนินพัฒนาหมู่ 10 พร้อมด้วยทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ ขอจงเปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมี จนได้เป็นเศรษฐีเงินสดในอนาคตอันใกล้ด้วยบารมี พระแม่ธรณีและเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน ประทานพร ขอความสำเร็จจงบังเกิด โอมประสิทธินารายณ์ ลูกขอเลิกชัยเบื้องบน จงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศ ลงมาจุติที่ข้าพเจ้าทำพิธี ณ บัดนี้เทอญ